หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆไปสายด่วนจากปังเหมยเจียกันค่ะ ไปฟังกันว่ามีคนถามนะคะ พี่ปังเหมยอะไรไปบ้างเนาะ เธอน่ะเหมือนเป็นแบบคนวงในเลยนะเพื่อนๆ ข่าวเขาจากปังเหมยเนี่ยส่วนใหญ่ตรงแบบเรียกได้ว่า 100% อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีข่าวของคุณวีซูซินนะคะ คุณฐานซ่งวิน คุณหลี่ซิน คุณ วีซือ แล้วก็มีคุณจางเทียนอ้ายมาฝากนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้ผลงานนะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็เดินเคียงข้างแฟนๆไปเรื่อยๆค่ะ คำถามที่1นะคะ มีคนถามปังเหมยเจี๋ยว่าอีซูซินสบายดีไหม ดูเหมือนว่างานวันเกิดของเธอนั้นก็จะมาถึงแล้วนะนะคะ คำตอบก็คือนะคะ งานวันเกิดของอีซูซินค่อนข้างช้าไปหน่อย การเตรียมงานวันเกิดค่อนข้างนานนะ งานของเธอกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งอัลบั้มแล้วก็งานวันเกิดของเธอกำลังไปได้สวย คอยติดตามกิจกรรมต่างๆนะคะของอีซูซินได้ในช่วงที่ออกอากาศของละครเรื่อง A Double Track นะคะ เรื่อง Speed and Love ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นงานในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย โปรเจกต์ต่อไปของเธอนะคะ ก็คืออินซูหลิงค่ะ ซึ่งเป็นละครเรื่องใหม่ของทางอ้ายฉีอี้นะคะ ซึ่งจะเริ่มเปิดกล้องประมาณเดือนธันวาคมด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอีซูซินก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่เหิงเตี้ยนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือคำตอบค่ะ จากนั้นมาที่คำถามที่2มีคนถามพี่ปังเหมยเจียนะคะ บอกว่านี่นานมากเลยนะ ที่ไม่ได้พูดถึงฐานซ่งอินไหนสาวสวยของพวกเราถ่ายทำซีรีส์เสร็จไปนานแล้วนะคำตอบของปังเหมยเจียบอกว่าการถ่ายทำเรื่องเหลียนเซียงนะคะลู่กรูก็ใช้เวลาประมาณเหลียนเซียงลู่กูนะคะใช้เวลา5เดือนนะคะ ซึ่งนานมากจริงๆ หลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วเนี่ยฐานสงอินก็นะคะเน้นไปที่โฆษณาแล้วก็การสัมภาษณ์ เป็นหลักนะคะ ส่วนละครเรื่องที่จะ on air เร็วๆนี้ก็คือเสี่ยวเยานั่นเอง ผ่านการตรวจเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะ on air ทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็ทีวีพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะ on air ที่ CCTV ด้วยนะคะ ละครเรื่องเสี่ยวเย่านี้ก็แสดงคู่กับโหมิงฮาวนะคะ เธอยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องอะไร แต่ว่าก็กำลังเจรจาอยู่กับนะคะ แผนงานซีรีส์โปรเจกต์ของทาง Mango TV นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าคุณฐานซงอินนะคะเซเว่นนั้นจะเข้าร่วมรายการวาไรตี้กับทาง Mango TV ไหม เพราะว่ามีติดต่อไปนั่นเองนะคะ เหมือนจะเป็น Diva Hit the Road นะคะ มาที่คำถามที่3นะคะ ปังเหมยเจียหลี่ซินน่ะสวยมากเลยนะ เธอดูเหมาะสมกับรายการวาไรตี้นะ แบบเรื่อง Divas Hit the Road มากเลยคำตอบของปังเหมยเจียบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยของวาไรตี้เนี้ยจบลงอย่างราบรื่นไปแล้ว แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกมากมายเลย รายการวาไรตี้ดีๆ ก็สามารถได้รับความนิยมได้โดยไม่ต้องพึ่งพาดราม่าแล้วก็ความขัดแย้งใดๆ แล้วก็ โปรเจกต์ต่อไปของหลี่ซินนะคะได้รับการยืนยันแล้วนั่นก็คือโซซานค่ะซึ่งกำกับโดยคุณหวงเล่ยนะคะโดยมีหูเกอค่ะเป็นนักแสดงพระเอกนำชายนะคะการถ่ายทำจะเริ่มในเดือนธันวาคมนี้ค่ะโอ้โหก็คุณหลี่ซินของพวกเราก็งานชุกสุดๆเลยนะคะแล้วเธอก็สวยแบบหยุดเวลาเอาไว้ ยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะเธอยิ่งสวยหน้าอ่อนลงเรื่อยๆนะคะมาที่คำถามที่4นะคะมีคนถามปังเหมยเจียว่าแล้วตอนนี้วี่สือเป็นอย่างไรบ้างนะคะอีซือช่วงนี้เขาดูเหมือนจะทำงานหนักมากเลยผอมลงคงเหนื่อยมากแน่ๆค่ะคำตอบของพี่ปังเหมยนะคะตอบท่านนี้บอกว่าช่วงนี้อี้สือนั้นโอ้โหยุ่งมากกับการถ่ายทำแล้วก็มีกิจกรรมเชิงพาณิชย์นะให้กับแบรนด์ต่างๆรวมทั้งการฝึกซ้อมยิงธนูด้วยฉันเองฉันก็คือพี่ปังเหมยนะคะก็รู้สึกว่าเขาดูไม่ค่อยแข็งแรงในบางงานนะฉันก็หวังว่าเขาจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองนอกจากนี้เนี่ยในใบสมัครคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขานี้ก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยโปรเจกต์ต่อไปของเขาที่กำลังเจรจาอยู่เนี่ยเขาเจรจากับผู้กำกับนะคะเซินอ้าวค่ะสำหรับเรื่อง Pirate Ship ซึ่งก็ถือได้ว่านะคะเขาก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมือเยี่ยมคนหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวก็รอคำยืนยันเนาะว่าจะเข้าร่วมกับกองถ่ายนี้หรือเปล่านะคะข่าวที่5นะคะมีคนถามปังเหมยเจียว่าจางเทียนอ้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะมีงานถ่ายทำไหมนะคะคำตอบของพี่ปังเหมยเจียก็คือในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะภาพยนตร์ที่จางเทียนอ้ายไปถ่ายทำไว้เรื่องปี้เฉิงหมิงสพูฟค่ะก็ทำรายได้ของภาพยนตร์ไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ว่าได้รีวิวแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ด้านบวกมากมายเลยค่ะแม้ว่าอาชีพนักแสดงของจางเทียนอ้ายนั้นจะไม่ได้โดดเด่นนะคะเท่ากับสมัยที่เล่นละครตอนนั้นเรื่อง Go Princess Go แล้วเนี่ยแต่ว่าเธอก็ยังคงไปได้สวยไปได้เรื่อยๆในวงการบันเทิงในประเทศเธอได้รับบทบาทนะคะในละครแล้วก็มีภาพยนตร์เข้ามาด้วยที่เธอนะอย่างต่อเนื่องโปรเจกต์ต่อไปนะคะของเธอเป็นแนวระทึกขวัญอาชญากรรมค่ะเรื่อง Lost นะคะก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอชมกันสำหรับผลงานของคุณจางเทียนอ้ายนะคะเพื่อนๆคงจำคุณจางเทียนอ้ายได้เนาะ เธอก็เป็นดาราที่สวยนะคะแล้วก็แบ็คดีอยู่ <laughs> เธอแบบยังไงดีล่ะคุณพ่อเนาะตระกูลเป็นทหารเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่แล้วก็มีหลายๆคนที่แบบที่บ้านเป็นทหารแล้วก็ลูกหลานก็อยู่ในวงการบันเทิงเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้บังคับกันหรือปะ แต่ถ้าเป็นแบบเมืองไทยบางทีก็อยากจะให้ลูกหลานสืบเนื่องเนาะสืบทอดทางด้านการทหารไปก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็แล้วแต่อันนี้ก็เราเลือกเกิดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นลูกใครก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เพียงแต่ว่ารู้ไว้ก็ใช่ว่าเฉยๆว่าโอเค background ของพวกเขาพวกเธอเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวๆที่แอดวานเก็บมาฝากนะคะจากคอลัมน์ของปังเหมยเจียนะคะตอบคำถามนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อในวงการบันเทิงนะคะยังคงอยู่ที่แพลตฟอร์ม Sohu Entertainment ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ